สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวสบายสบาย Style The Act ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่น่าสนใจทั่วเมืองไทยค่ะ และในวันนี้นะคะเนยก็อยู่กับพิธีกรสาวอีกคนนึงค่ะ ที่เขาจะมาแนะนำสถานที่ดีๆ ที่น่าสนใจให้เรารู้จักกัน เดี๋ยวเราไปคุยกับเธอเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ สุจินตนาธัญญาวรางกูลค่ะ วันนี้แอนก็มีพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่อะค่ะ ค่อนข้างใหม่ในประเทศไทย
อืม
อยากจะพาพี่เนยเนี่ยค่ะ ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แห่งนี้มากเลย
เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรอะคะ
เป็นเกี่ยวกับประมาณอารมณ์แบบศิลปะ ศิลปะเชิงสังวาสอีโรติกอะไรแนวๆเนี้ยค่ะ
อือฮึ เดี๋ยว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 ศิลปะเชิงสังวาสคุณผู้ชมคะมันคืออะไร
ใช่ค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
สถานีชื่อว่ากามาวิจิตราค่ะด้านหลัง
อ๋อนี่เอง
ใช่ค่ะพี่เนย
อ๋อศิลปะเชิงสังวาสก็คือกามาวิจิตตา
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับอย่างที่
อ่ะสิบแปด up up แล้วกันอ่า
อ๋อ
ตากล้องชอบมากให้สามดาวไปเลย โอเคไหมคะ
โอ้โหโอเค รู้สึกว่าเริ่มอยากเห็นแล้วล่ะ
<laughs> อ่ะถ้าพี่เนยอยากเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาพี่เนยเข้าไปชมข้างในแล้ว
โอเค
ละกันนะคะ
งั้นคุณผู้ชมคะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตามมาค่ะ ค่ะ
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong.
โอ
Where are the plans we made for two?
้ อลังการมากเลยค่ะ สวยมากเลย แอนชอบรูปนี้มากเลยค่ะ
No, it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me.
สมัย ก่อนนี้จิตรกรเนี่ยวาดรูป เนี่ยได้แบบ
Say it's too late to make it, but is it too late to try?
เหมือนเสมือนจริง มากค่ะเหมือนแบบผู้หญิง ในวรรณคด
In our time that we wasted,
ี
หน้าเขาสวยมากเลยอ่ะ
all bridges burned down.
ค่ะ โอ้ยอยากมีหุ่นแบบนี้
เอ้ยนี่คนนี้ก็หน้าเหมือน คนนี้ก็หน้าเหมือนแอนเหมือนกันนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่เนยสวยนะคะเนี่ยเหมือนนางในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนอะไรประมาณนั้นปะ
เหมือนปะเหมือนปะเหมือนปะ เออเออใช่ใช่
We called it love, but even the
ถ่ายแค่แบบประทางเข้ามา
นวล
ยังขนาดนี้เลยอ่ะ และถ้าสมมติว่าข้างใน
Trying to
อันนี้ขนาดเรายังไม่ได้ทราบข้อมูลต่างๆนะเรายังแบบชื่นชอบขนาดนี้
ใช่ โหถ้าได้รู้ที่มาที่ไปนี่เราต้องแบบ ขออยู่ที่นี่แล้วกันนะเดี๋ยวแอนกลับบ้านได้เลย นอนอยู่ตรงนี้
นอนนี่เลย
โหสวยมากเลยค่ะ
Did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales
เหมือนเป็นนี่เลยคิงไรเดอร์เคยดูปะที่มันจะเป็นปราสาทอย่างเงี้ย
One more stupid love song
โอ้ยไม่ไม่ใช่ ปราสาทเขาพระวิหารที่เขาเป็นคดีความตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะอ๋อ
เอาไม่ใช่ ไม่เกี่ยวอันนี้เราย่อมา
ค่ะ
โอ้โห อย่างที่แอนบอกนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาตัวผู้รู้มาเพื่อไขข้อกระจ่างให้กับเราจะได้รู้ว่าพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ใช่ค่ะ อือฮึ
มีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราต้องคุยกับเขาในช่วงหน้า ส่วนในช่วงต่อไปนะคะ ขอให้คุณผู้ชมไปพบกับช่วง Trip and Trick กันก่อนดีกว่าค่ะ และเดี๋ยวกลับมาพบกัน
The lights now I'm
ค่ะ ช่วง Trip and Trick ในวันนี้นะคะ เนจะพาคุณผู้ชมมาพบกับน้องนักศึกษาจบใหม่ค่ะ ที่เขาได้เรียนเกี่ยวกับด้านสายนิเทศนะคะ เกี่ยวกับละครเวทีค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ หรือว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนละครเวทีแล้วก็ต้องคอยติดตามแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาจะมีเคล็ดลับในการแสดงอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีความน่าสนใจอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับเธอกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราพบกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยลี่นะคะ วราวันสินจิตค่ะ
เอาละค่ะก่อนอื่นเลยขอถามน้องโยลี่ก่อนว่าโยลี่มีความคิดยังไงกับการที่มาเลือกเรียนนิเทศเอกการแสดงใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าโยลี่คิดว่าการแสดงมีมีความสนุกสนาน มีความน่าตื่นเต้นน่าสนใจอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบเดิมๆทำทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ะ
ชอบทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลาใช่ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะเรียนคณะนี้
ใช่
เรียนที่ เอ แบค ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเรียนที่บางนา
อืมโอเค แล้วอย่างนี้คือเรียนละครเวทีมาได้เคยได้แสดงบ้างไหม
ค่ะ เคยค่ะเคย
เป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์อยากให้แชร์ประสบการณ์ในการแสดงละครเวทีก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะได้ศึกษา
อือหือ
แล้วพอหลังจากที่ศึกษาแล้วอะมีความเปลี่ยนเปลี่ยนไปยังไงหรือว่ามันมีเทคนิคอะไรในการใช้ในการแสดง
อืม ก็คือตอนแรกเนี่ยโยไม่เคยแสดงเลยโยไม่เคยไป
อืม
casting audition อะไรเลยแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่โยไป
อ่า
audition
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกโยไม่ได้ค่ะเอ่อก็มีคนอื่นได้ไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
อ๋อ
process เนี่ยก็คือเริ่มไปแล้วนักแสดงคนอื่นเนี่ยก็ได้เริ่มเริ่มซ้อมไปแล้วแต่โยเนี่ยเข้ามาทีหลัง
อืม อืม
ก็รู้สึกกดดันตื่นเต้นนิดนึงอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบไม่เคยแล้วทุกคนก็แบบนำหน้าเราไปหมดแล้ว
อ่า อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเราก็ต้องแบบถีบตัวเองเหมือนกับแบบพยายามมากขึ้น พอเราได้รับการบ้านอะไรมาเราก็ต้องทำให้ดีเราต้องซ้อมให้เยอะมากกว่าคนอื่น
และอย่างนี้บอย่างเล่นที่ที่แสดงนะคะตัวละครอ่ะเล่นเป็นอะไรเรื่องอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ เอ่อเล่นเรื่อง The Event นะคะรักจัดได้เรื่องนี้ก็จะมาเป็นประมาณว่าพระเอกเนี่ยก็จะเป็นเหมือน organizer
อ่าค่ะ
อ่ารับจัดอีเวนต์แล้วงานอีเวนต์เนี้ยก็เป็นงานอีเวนต์เปิดตัวหูฟังรุ่นใหม่
อ่า อือหือ
แล้วทีนี้เนี่ยมันมีความผิดพลาดที่ว่าหูฟังอันเนี้ยพอใส่ลงไปปุ๊บมันจะเกิด illusion ขึ้นมา illusion อันนี้มันหมายถึงว่า
อ่าฮะ
เราเกิดภาพหลอนขึ้นมา
อ่าใช่อ่าเหมือนภาพลวงตาอะไรอย่างงี้
สิ่งที่ ใช่ มันกลายเป็นว่าสิ่งที่แบบถูกเก็บไว้ในจิตใจอย่างเงี้ยถูกเปิดเผยออกมาในแต่ละตัวแสดง
อืม เรียกได้ว่าเหมือนเป็นหูหูฟังที่สามารถอ่านใจคนของตัว่เราคนที่ใส่ได้แล้วก็แสดงออกมาให้คนอื่นเห็น
ใช ใช่ ใช่ แต่ว่าแต่ว่าจะเห็นคนเดียวเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนซ้อมอยู่อะไรแบบนี้อะค่ะแล้วโยก็จะเป็นเล่นเป็นนางเอกก็คือ
อืม อ่า อืม อืม
ก็คือตัวนางเอกเนี่ยก็จะเหมือนกับแบบว่ารู้ว่าพระเอกเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณพ่อเท่าไหร่
อ่า
อ่าประมาณนั้นเราก็เป็นตัวที่พยายามที่จะแบบทำให้เขามีความสัมพันธ์ดีขึ้นแต่ตัวพระเอกเนี่ยรักงานมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะใช่
อืม แล้วบทบาท character ของตัวนางเอกเนี่ยยากไหมไกลกับตัวเรามากไหมหรือ
ไกลมากค่ะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยมีอายุที่เยอะแล้วก็ทำงานแล้วเป็นลักษณะของ
ค่ะ
working woman
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย posture หรือว่าแบบการพูดลักษณะน้ำเสียงเงี้ยก็จะต้องแบบ
อืม ใช่มันจะไม่เหมือนตัวเรา
ใช่มันจะไม่เหมือนตัวเรามันจะห่าง
แล้วอย่างนี้วิธีการฝึกซ้อมกันเขาจะต้องมี
อืม
acting coach มีอะไรที่จะคอยบอกแนะนำเราว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วสำหรับตอนครั้งแรกที่โยได้ทำเลยโยรู้สึกยังไง
ใช่ ค่ะ อืม โยรู้สึกว่าการเข้าถึงตัวละครเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเราต้องสร้างจินตนาการขึ้นมาแล้วเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้น
อืม ใช่อืม คือตัวเราต้องเชื่อเองก่อนด้วยนะในเรื่องนี้คือเหมือนกับว่าสำหรับเนยนะคะการแสดงเราต้องเชื่อว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นเพราะถ้าคุณไม่เชื่อปุ๊บคุณจะแสดงยังไงให้ตายยังไงคนดูก็ไม่เชื่อว่าคุณเป็นเออ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่เนยพูดถูกค่ะ ถ้าเราไม่เชื่อเราเนี่ยก็จะไม่มีใครเชื่อเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบการที่เราจะทำให้เราเชื่อเนี่ยเราต้องเราต้องเข้าใจเขาก่อน
ใช่ อืม อย่างนี้กระบวนการในการที่แบบทำความเข้าใจกับตัวละครเนี่ย
อืม ค่ะ
ในรูปแบบของโยดีกว่าเพราะแต่ละคนเขาก็จะมีกระบวนการในการเรียนรู้ตัวละครแตกต่างกันสำหรับเนยก็จะมีอีกแบบหนึ่งเนยอยากรู้ว่าแบบโยเนี่ยโยมีเทคนิคในการเข้าถึงตัวละครยังไงอย่างตัวละครที่แบบไกลกับชีวิตเราจริงๆแบบมากๆด้วยช่วงวัยด้วยการฝึกเราต้องไปสังเกตคนไหมหรือว่ายังไงอะคะ
อ่าใช ใช่ ใช่ ค่ะ คือโยคือเอ่อในช่วงระยะเวลาสั้นเนี่ยโยก็เลยต้องเลือกนักแสดงคนหนึ่งขึ้นมาที่โยชอบแล้วโยรู้สึกว่าเข้ากับ
อืม อ่ะ
character ตอนนั้นโยเลือกน้ำผึ้งนันทริกาค่ะเพราะว่าชอบเวลาเขาแบบว่าออกสีหน้าออกท่าทางแล้วอายุกำลังประมาณนั้น
อ่ะ เออ อืม โอเค
อ่าก็เลยเป็นโยก็เลยแบบ
เหมือน ยกเป็นต้นแบบแล้วก็ไปศึกษาว่าเวลาเขาเล่นละครแบบนี้เราจะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
เออฝึกดูการพูดของเขาวิธีการพูดวิธีการวางตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม วิธีการใช้สายตาวิธีการสื่อสารกับตัวละครตัวอื่นว่าเขาแบบมีเทคนิคยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม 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 ถ้าอย่างนั้นอยากให้โยได้ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับสำหรับคนที่มีความฝันที่อยากจะเล่นละครเวทีเพราะละครเวทีเนี่ยกับละครโทรทัศน์ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ามันต่างกันมากละครเวทีเป็นอะไรที่สดและเป็นอะไรที่ถ้าเกิดปัญหาเฉพาะหน้าปุ๊บคุณต้องแก้ไข
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยแบบมันมีการฝึกซ้อมจริงแต่ว่ามันไม่สามารถเทคได้
ใช
ในกลางอากาศอ่ะ
่ ใช
มันจะต้องมีเทคนิคยังไงหรือมีเคล็ดลับยังไงบอกต่อเพื่อนๆให้ฟัง
่ ได้ค่ะอย่างที่เนยบอกนะคะว่า การเล่นละครเวทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรเพราะว่ามันสดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี
อืม ใช่
relationship ที่ดีกับผู้ที่เราแสดงด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถ
อ่ะ
improvise ได้ improvise นี่หมายถึงว่าแบบ
เออ ด้นสดอะอะถ้าพูดตรงๆก็คือแสดงสด
ใช่
improvise ไปเองว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้จักตัวละครที่ดีที่เราแสดงแล้วเนี่ยเวลาเรา
ค่ะ
improvise เนี่ยเราก็จะ improvise ได้แบบว่าดีได้แบบเชื่อน่าเชื่อแล้วก็
อืม
ข้ามผ่านเหตุการณ์ที่นั้นไปได้ของโยเคยเจอครั้งหนึ่งค่ะคือว่าพี่พระเอก
อืม
พูดบทสลับกันโยก็ช็อกแต่ตอนนั้นต้อง
อ่า เออทำยังไงอะ
<laughs> แล้วตอนนั้นเป็นการเล่นที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์คือทุกคนจ่ายตังค์มาดูเราแสดงอ่ะแล้วเราก็ต้องแสดงออกไปโยก็ต้องแบบ
อ่า
improvise เพื่อให้กลับมาบทเดิมแล้วก็
อืม บทเดิม เออ
ไหลต่อไปได้อันนี้
ใช่ อันนี้คือเป็นเทคนิคที่ห้ามตื่นเวทีเลยนะ
ใช
ห้ามแบบ
่
แล้วอย่างงี้ถ้าคนบอกอุ้ยพี่แบบซ้อมมาดีเลย แต่พอไปปุ๊บตื่นเต้นน่ะ
ค่ะ
มีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยทำยังไงดีเราจะผ่านก้าวผ่านตรงนั้นไปให้ได้อย่างเงี้ยมันมีหลายคนนะที่เขา
ค่ะ
ตอนซ้อมนี่แสดงได้ดีมาก แต่พอมีคนดูมาปุ๊บเกิดทำอะไรไม่ถูกเลย
ใช่ของโยนะคะถ้าตื่นเต้นเนี่ยเราจะต้องคิดว่าไม่มีอะไรเราเหมือนแบบว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดอะเพราะว่าทุกคนอะมาดูเราเป็นแค่ครั้งสุดท้ายถึงเราจะเล่นรอบไหนก็ตามแต่ทุกคนดูเราแค่ครั้งสุดท้ายอะอืมก็แบบว่าจะต้องแบบทำสมาธิให้ดีแล้วก็คิดอยู่เสมอว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายที่เราแสดง
เออ อืม อ่ะ ค่ะ อืม จะได้แสดงแล้ว จะไม่ได้แสดงไปตลอดชีวิตนะคะเราก็จะทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างงี้
ใช่ต้องทำให้ดีที่สุด ประมาณนั้น ใช่ใช่แล้วก็แบบรวบรวมสมาธิ
อ๋อ อืม
แล้วก็ของโยเนี่ยเทคนิคก็คือจะกอดบทเอาไว้
อืม
จนวินาทีสุดท้าย
<chuckles>
<laughs> คือเหมือนกับแบบว่า
เออเออเทคนิคของแต่ละคนก็ไม่เหมือน คือเรามีบทอยู่กับมือเราจะอุ่นใจใช่ไหม
ใช่ อืมอุ่นใจรู้สึกอุ่นใจมากแล้วเราเออเพิ่มความมั่นใจอะไรอย่างนี้พอออกไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้เป็นตัวเราละเราเป็นตัวเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่
อืม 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 ตอนนี้เดี๋ยวโยจะมีผลงานหรือว่าจะมีอะไรที่แบบอนาคตอยากจะทำอะไรดีกว่า พอจบมาแล้วเนี่ย
ตอน เอ่อตอนนี้ก็กำลังมองเรื่องงานนักแสดงแล้วก็เป็นพิธีกรอยู่ก็กำลังหาโอกาสอยู่ค่ะ
อืม โอเค สำหรับใครที่สนใจนะคะ น้องโยเนี่ยเขาก็พูดจาฉะฉานมาก แล้วก็มีเรียกได้ว่าคนที่จะเป็นนักแสดงได้ก็ต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง มีความกล้าแสดงออกในระดับหนึ่ง สำหรับใครที่เห็นน้องเขาแล้วเนี่ยสนใจก็สามารถติดต่อได้นะ อาจจะพูดคุยได้มาพูดคุยแล้วก็สอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโยมากๆที่มาพูดคุยกับเรา แล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆให้กันขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเนย
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง นวัตกรรมแห่งความสวยงาม ลดริ้วรอยแห่งวัย รักษาสิวเสี้ยน จุดด่างดำบนใบหน้า ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ใช้ภายในชุดเดียวเห็นผลได้อย่างชัดเจน
และแล้วตอนนี้นะคะพี่เนยแอนก็ได้ดึงท่านอุทัยพัฒน์นะคะออกมาจากทีวีแล้วตอนนี้ท่านก็ได้มานั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ
ตัวเป็นๆเลย อ๋อ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ รบกวนให้ท่านอุทัยพันธ์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายอุทัยพันธ์ จารุวัฒนกิติ ซึ่งเป็นเจ้าของ Private Collection แห่งนี้ครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยเนยอยากทราบว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยค่ะเห็นชื่อป้ายข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ก็เรียกว่ากามาวิจิตรา
กำลังวิจิตราค่ะ
แล้วก็เห็นพูดว่าเป็น private collection แสดงว่ามันต้องเป็นของส่วนตัวเป็น collection สะสมส่วนตัวแต่ทำไมถึงตอนนี้กลับเปิดเผยออกมาได้ขนาดนี้ที่มาที่ไปมันคืออะไรเหรอคะ
เอ่อผมก็จะเท้าความหน่อยไอ้จากเดิมเนี่ยผมไม่ไม่ตั้งใจว่าจะเก็บหรือสะสมมากมายขนาดนี้ แล้วมีช่วงหนึ่งผมมีทำพวกโรงงานเอ่ยพวกดอกดอกไม้ประดิษฐ์นะ
อืม
พวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวโรงงาน ผมก็ไปออกงานแฟร์ไปทั่วที่ไหนมีต่างประเทศผมก็ไป
ก็คือไปทั่วโลกเลย
พอมีเวลาว่าง มีเวลาว่างผมก็ตระเวนเที่ยวตามพวก museum ต่าง
ค่ะ
อืม
ๆ แล้วก็ไปเจอพวก erotic museum
อือหือ
ซึ่งมีของพวกสะสมพวกของอินเดีย พวกกามาสุตรา
อืม
ค่ะ
ของเอ่อญี่ปุ่นก็เรียกจังกะ
อ่า
ของจีน พวกนี้ผมตระเวนเที่ยวเกือบหมดทุกที่เลย
คือแต่ละประเทศเขาก็จะมีของเขาเรียกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เรียกไม่เหมือนกันด้วย
แต่แต่เท่าที่ดูเนี่ย museum ต่างๆเนี่ยของสะสมนี่เท่าที่ดูนะฮะ
ค่ะ
มันก็ซ้ำกัน แล้วหลังจากกลับเมืองไทยเนี่ยก็ผมเจอพวกพระเนี่ยเขาไปเจอพวกพระเก่าพวก
อืม
เชิงสังวาส
อืมอืม
ค่ะ
ตามหมู่บ้านเอ่ยตามที่ต่างๆเขาบอกผมเอามาให้ผมฝากผมก่อน
ค่ะ
ผมก็ถามว่ามาเป็นไปมายังไงถึงมีพวกนี้เขาบอกตรงนี้ตรงนี้มี
ค่ะ
เขาก็พาผมไปดู
อ๋อ
ผมก็มีผมก็เก็บซื้อรวบรวม
อืม
จากพื้นบ้านอ่ะ
ค่ะ
พวกนี้จริงๆภาพพวกนี้นี่ถ้าเราดูจริงๆอะนะ
ค่ะ
ตามโบสถ์เอ่ยตามผนังโบสถ์นะ
อืม
ใช่ใช่แอนก็เคยเห็นค่ะ
เกือบ เกือบจะทุกโบสถ์เลยนะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีภาพเป็นเขาเรียกว่าเป็นชีวิตประจำวัน
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าตามผนังวัดใช่ไหมมันก็จะมีภาพวาด
ค่ะ แต่ ใช่ ใช่ค่ะพี่เนยแต่ว่าส่วนใหญ่ตามวัดจะมีวัดหนึ่งมีแค่ภาพสองภาพอะไรเงี้ยแต่ที่นี่มีแบบเยอะมาก
มันจะไม่เปิดเผยมากนะ
ส่วนใหญ่อยู่ตามมุมอะมุมสูงๆนะ
<laughs> มุมหลืบๆนิดนึงใช่ไหมคะ
แต่แต่ว่ามี
แต่ว่ามีแน่นอน
ค่ะ
มันมันเกือบจะเกือบจะทุกวัดมันเป็นมันจริงๆมันก็เป็นชีวิตประจำวันของคนโบราณนะมันมันไม่ได้วิจิตรพิสดารที่น่าแปลกตรงไหนนะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็เก็บได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ถามว่าถ้า เอ่อเจอที่ไหน บอกหน่อยหรือช่วยซื้อมาฝาก
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ย ผมก็เริ่มเริ่มสะสมตั้งแต่นั้น
ก็เริ่มจากเป็นความชอบแล้วสะสมมาก่อน คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเปิดตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าจะมาเปิดเป็น
เก็บ
อือหือ
private collection อยู่แล้ว คือก็แค่ชอบด้วยความชอบก็เลยซื้อสะสมอ่ะไปที่นี่เจอมีก็ซื้อกลับมา
แค่สะสม
ครับเพราะว่าไม่มีตั้งใจจะทำอย่างนั้นนะ
อืม
ก็เก็บข้าวเก็บชักเยอะ
ค่ะ
แล้ว
มีเพื่อนฝูงรู้
อืม
ใครไปเจอที่ไหน
ก็บอก
ก็ซื้อมาฝากให้
อ๋อ
แล้วตอนนี้พอคร่าวๆได้ไหมคะว่ามี
ผม
มีเยอะแค่ไหนประมาณ
อ่า
ตอนนี้ผมคิดว่าในประเทศไทยผมเยอะสุด
ประมาณ
เพราะว่า
<laughs>
นี่แค่ข้างล่างยังแค่ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะเห็นนะ
ใช่ค่ะแค่ส่วนหนึ่ง
อันอันนี้นิดเดียวเพราะว่าจริงๆเนี่ย
นิดเดียวเหรอ
ผู้ใหญ่ที่นับถือเนี่ยเขาก็มีเก็บ
อ๋อ
อืม
แต่ของสิ่งเหล่านี้สมัยก่อนเนี่ยมันมันเป็นของอาจจะแบบว่าดูแล้วเขาไม่ไม่ไม่นิยมเปิดเผยนะ
อืมอืมใช่ค่ะ
เราก็เขาก็เก็บจนเขามาเที่ยวของผมดูของผม เขาบอกว่าผมมีเยอะ ถ้าอยู่กับเขา ถ้าอยู่กับเขาก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใคร
อืม
ถ้าอยู่กับผมเผื่ออนาคตมีคนมาดู
อ่าใช่
กลายเป็นวิทยาทานเป็นความรู้
อ่าใช่
อือหือค่ะ
ให้ ให้เอ่อคนที่ไม่รู้มารู้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาบอกอยู่กับผมดีกว่าอยู่กับเขา
อ๋อเขาก็เลยเอามาให้
เขาก็มาให้เป็นของขวัญบ้างบอกว่าช่วยดูแล
ค่ะ
<laughs> ในส่วนตรงเนี้ยค่ะพี่เนยคุณอุทัยพันธ์เนี่ยท่านเก็บสะสมของพวกเนี้ยไว้เพื่อบอกว่าสืบสืบทอดต่อต่อไปอะค่ะเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยจะไม่มีใครเก็บพวกนี้ไว้ศิลปะเนี่ยมีหลายแขนง
อืม อ่าใช่ ถูกต้อง
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเก็บอะค่ะมันก็จะ
มันก็จะสูญหายไปใช่
สูญหายไปใช่
อันนี้จุดพลิกผันที่ทำให้คุณอุทัยพันธ์ตัดสินใจที่จะเปิดเปิดให้คนเข้าชมนี่คือเริ่มมาจากตรงไหนอะคะ
คือคือจะท้าหน่อยว่าของพวกนี้นะผมคิดว่ามันไม่ใช่ผมเก็บคนเดียวหรอก
อืม
คิดว่าคนทั่วๆไปพวก คนนักสะสมก็มีเก็บ
ค่ะ
แต่อาจจะเก็บจำนวนไม่มาก
อ่า ไม่อืม
อาจจะบางส่วนใช่ไหมจำนวนปริมาณไม่มาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่คนทั่วไปก็คิดว่าทั้งรูปภาพเอ่ยเขาเรียกว่าจิตรกรรม ประติมากรรมพวกไอ้รูปปั้นหรืออะไรพวกนี้
อ๋อ
ผมคิดว่ามีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าผม
อ่า
แล้วปรากฏว่าส่วนใหญ่ตอนหลังมันมันเหมือนเป็นจุด ดึงดูดอะไรสักอย่างนะ
อืม
ที่มีมีเนี่ยผมจะดูดเข้ามาหมดเลย
<laughs> เหมือนกับว่าเขารู้แล้วไงว่าคนนี้จะดูแลและรักษาอะไร
เขาว่าดูดเข้ามา
ใช่ค่ะ
คือสะสมอันนี้ทุกอย่างก็เลยจะพุ่งเข้ามาหา
ใช่
ถ้าสมมติมีคนได้ดูเทปอย่างเงี้ยค่ะแล้วสนใจอยากจะมาติดต่อได้ที่ไหนว่าต้องโทรมาจองก่อนหรือโทรมาบอกก่อนไหมว่าอยากจะเข้ามาชมอยากจะเข้ามาศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจำเป็นต้องโทร
ต้องต้องโทร
เพราะเพราะผม ไม่อยู่ตลอดเวลา
อาใช่เพราะถ้ามาชมเองเราก็จะไม่ค่อยก็คือจะได้แค่ดูแต่ก็จะไม่รู้ถึงว่าแต่ละชิ้นมันมี
ค่ะ มี
ประวัติความเป็นมายังไงและมีที่มาทำไมที่ไปยังไงคือถ้าบางทีเราแบบบางคนที่ถ้าเขารู้จักศิลปะจริงๆเขาจะเข้าใจแต่บางคนถ้าเป็นคนปกติทั่วไปที่อยากจะศึกษาก็อาจจะต้องให้กูรูผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำนิดนึงให้คุณ
ที่มาที่ไปยังไง เขาจะ
เพราะเพราะว่าผมเคยมีกลุ่มแม่บ้านที่มีอายุตั้งแต่หกสิบขึ้นไป
ค่ะ อืม
ผมนึกว่ากลุ่มอย่างนี้มาน่าจะมาติเตียนหรือว่ามาต่อว่านะ
อา
เขากลับกลับมาชื่นชม
อ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนมันก็มีตำราพวกแม่สอนลูกก่อนจะออกเรือนต้องมีทำอะไรทำไงปฏิบัติยังไงมันมีหมดแหละนะ
อาใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนที่มาดูเป็นคนมีอายุหมดเป็นแม่บ้านนะเขาชมมากเลย
อืม อืม
เพราะพวกนี้เนี่ย คือความจริงบางคนถ้าเข้าใจผิด เข้าใจว่าเป็นลามกหรืออะไรแต่แต่ไม่ใช่มันเป็น
อืม
ความมั่นคง
อืม
ของสถาบันครอบครัว
เอ่อ private collection แห่งเนี้ยค่ะมีทั้งหมดประมาณ กี่ชั้นนะคะ
ทุกวันนี้ผมเก็บสถานที่ผมไม่พอ
อา
ผมเก็บแค่สามชั้น
ก็ อ๋อ
จริงๆผมมีมากนี่ไม่ถึงประมาณไม่ถึงยี่สิบห้า
ก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งยังไม่ได้เอามาโชว์
คือคือยังไม่ไม่ไม่มีที่ไม่เป็นสถานที่ไม่พอ
อืม แล้วมีแนวโน้มไหมคะว่าจะขยายถ้าสมมติหาสถานที่ได้มีแนวโน้มที่จะขยายออกไปแล้วเปิดเป็นทางการเลย
ก็ต้อง
ในอนาคต
ต้องดูโอกาสที่เหมาะสมนะ ตอนนี้ก็ ก็ยัง
ก็ยังเป็นอย่างนี้ไปก่อนดีกว่า
ทุกวันนี้ก็คนมาดูเวลาผมก็ไม่แน่นอนก็ไม่เคยมีเวลาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
บางทีเป็นศาสตราจารย์มาจากต่างประเทศมาขอศึกษา
ค่ะ
ร่วมศึกษา
อืม
ก็มี
อืม
แล้วเอ่อ ของพวกนี้กลุ่มแม่บ้านที่ที่เมื่อกี้พูดถึงนะ
ค่ะ
เขาก็เหมือนไอ้นั่นนะถ้าถ้าเรารู้วิธีพวกนี้มันเป็นการรักษาความสมดุล
อืม
หยินหยางในร่างกายเนี่ยทำให้ชีวิตเนี่ยอายุยืนยาวขึ้น
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ วิธีการแต่ละท่านี่มันทำให้รักษาสุขภาพ ถ้า
อ๋อ
ตำรามันมีแต่เนื่องจากเวลาเรามีน้อย
ค่ะ อืม
เราไม่สามารถไปชี้แนะหรืออะไรให้ความรู้ขนาด
อ่าชี้แนะได้หมดค่ะ
ความจริงแต่ละท่าดูนะถ้าศึกษามันบ่งบอกถึงสุขภาพรักษาตับไตไส้พุงข้างในทุกอย่างมันไม่ใช่
อืม ค่ะ
ร่วมเพศแบบสนุกอะไม่ใช่มันนะตัวนั้นนะนะมันเป็น
ค่ะ
เป็นการรักษาสุขภาพไปในตัว
อืม
แล้วเหมือนกับไอ้ ช่างปั้นหม้อเนี่ยนะ
อืมค่ะ
เราถ้ามีเขาเรียกศิลปะมีศิลปะเราปั้นออกมาหม้อนั้นก็สวย
อืม
อันนี้หมายถึง ลูกหลานที่ออกมาก็มีคุณภาพเพราะตั้งใจปั้นสวยถ้าประเภททำแบบลวกๆหรืออะไรปั้นมาไม่เป็น
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ออกมาของหม้อนั้นก็สุกไม่สวย
ก็ไม่สวยอืม
ก็คุณภาพมาก็ ไม่ดี
ค่ะพูดมาซะขนาดนี้แล้วขอให้คุณไทยวันพาเดินชมได้ไหมคะอยากจะไปเห็นแต่ละ จุดแต่ละชั้นว่ามีความวิเศษยังไงแล้วก็น่าสนใจยังไง
โอเคยินดีนะครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นชั้นแรกเลยใช่ไหมคะ
นี่เป็นเป็นทางเดินขึ้น
ทางเดิน
ทางเดินขึ้น
ก็จะมีภาพวาด decorate ตามทางก็คือสามารถเดินชมได้
Falling on the Time. Oh, baby, tell me why you have to go.
อันนี้ เป็นแบบ สมัยก่อนนะ
ครับเป็นเป็นชีวิตประจำวัน
อืม
ของคนสมัยก่อน
ของ อ๋อภาพพวกนี้ก็คือจะเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของคนสมัยก่อนว่าเขาใช้ชีวิตยังไงมีมีทำอาหารมีอะไร
ครับ ศิลปินเขาก็จำลองชีวิตสมัยโบราณ
อ๋อแต่เมื่อกี้เห็นแบบแบบเหมือนเป็นผู้ชายกับผู้ชายด้วยใช่ไหมคะ
มันมันมันก็เหมือนปัจจุบันนะนะมันชีวิตสมัยก่อนมี
อืม
There ain't no way, and today I'm officially
เพิ่งเห็นว่าชามก็มีเป็นลายด้วยใช่ไหมคะในลาย
Can't nobody do it like you. Said every little thing you do. Hey baby, said it stays on my mind, and I,
ไอ้ไอ้นี่ของใหม่
I'm officially
อ๋อสียังสดอยู่ใช่คือ
ไอ้ไอ้นี่ของใหม่
สียังสดอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไอ้นี่ก็ใหม่แล้วแต่เกจิอาจารย์
ถ้าจะเห็นนะคะมันก็จะมีแบบภาพที่เป็นสีเก่าๆแล้วอันนั้นเขาไม่ได้ทำนั่นของเก่าแก่จริงๆแต่นี่คือของใหม่
ไม่ไม่นี่ของใหม่ เอออันนี้ของใหม่ พวกนี้เป็นอาจารย์ที่เขียนมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลย
Now I don't even know you at all. Don't know you at all. Well, I wish that you would call me right now, so that I could get through to you somehow. I guess it's safe to say, baby, it's safe to say that I, I'm officially missing you. Ooh, can't nobody do it like you. Said every little thing you do. Hey baby, said it stays on my mind, and I, I'm officially.
โหเรียกได้ว่าเราได้เรียนรู้ศิลปะแขนงใหม่กันอย่างแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะคะแบบโหหลายชั้นมากแล้วก็แบบทั้งตั้งแต่เล็กสุดๆแบบเป็นประหลัดอันเล็กตั้งแต่รูปปั้นที่แบบไม่มีขนาดเหมือนแบบ
อือหือ ค่ะ อือหือ อือหือ
ขนาดเล็กๆตั้งโชว์จนไปถึงขนาดตัวเรา
อือหือ
โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มมากๆใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าใช่มากๆเพราะว่าแบบเป็นคนเรียนแขนงด้านศิลปะอยู่แล้วแล้วมาเห็นอะไรแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นศิลปะมันไม่ใช่
ดีใจมากใช่ไหมคะคุ้มกับการเดินทางมา อือหือ ค่ะ
อะไรที่ลามกอนาจารอะ
อือหือ
คืออย่างที่คุณอุไร
อุทัยพันธ์
อุทัยพันธ์ได้บอกแล้วก็จริงอยู่อย่างที่เขาพูดว่าเออเนี่ยศิลปะแขนงเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตที่เป็นการสร้างสถาบันครอบครัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ อือหือ อือหือ
ก็อยากให้ทุกคนมองหรือว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงแล้วกันค่ะว่ามันเป็นศิลปะเราสื่อ
ค่ะ ถ้าเรามองเป็นศิลปะมันก็คือศิลปะค่ะแล้วก็เป็นศิลปะในชีวิตประจำวันที่เราน่าจะเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีด้วยอะค่ะ
ใช่ ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วก็เลือกปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควรละกันเนาะ
ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าสมมติมีคนที่สนใจอยากจะมารับชม
อือหื
เราจะติดต่อได้ทางไหนเอ่ย
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะค่ะ
ก็คือโทรมาจองก่อน โทรมาสอบถามก่อนว่าวันนี้เปิดไหมเข้ามาชมได้หรือเปล่า แล้วก็อยากถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาติดต่อได้นะคะเอาละค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดไม่โทรมาเนี่ยก็จะไม่มีกูรูคอยแนะนำเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ใช่ถูกต้องเออ ใช่แล้ว โอ้โห เวลาของเราก็หมดลงแล้วละค่ะ ตอนนี้น่าเสียดายมากๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งหน้านะคะเนยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน แล้วแอนเนี่ยจะมาเป็นพิธีกรคู่อีกในเมื่อไหร่ แล้วก็ต้องคอยติดตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะคำถามท้ายรายการที่เราต้องมีอย่างแน่นอน
อือฮึ
เดี๋ยวเนยจะให้แอนเป็นคนตั้งคำถามแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นพิธีกรน้องใหม่
เอาคำถามว่าอะไรดีนะพี่เนย
อืม คิดก่อน
อืมเอาคำถามง่ายๆดีกว่าค่ะ
อ่ะ
คำถามมีอยู่ว่า พิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ย
อืม
มีชื่อว่าอะไร
โอ้โหเรียกได้ว่าง่ายมากๆถ้าสมมติว่าได้ชมตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย
ง่ายมากใช่ไหมคะ
รู้แน่นอนว่าชื่อว่าอะไร แล้วก็ ระหว่างสัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงด้วยนะ ยังไงก็ตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ตอบกันมาที่แฟนเพจรายการนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีสถานที่ดีๆ หรือว่าสถานที่อะไรที่จะแนะนำเราเราก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ ที่แฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้เนยกับแอนนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm officially missing you. Ooh, can't nobody do it like you. Said every little thing you do. Hey baby, said it stays on my.